ปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของทหารเนี่ย โดยคำนึงถึง ผลประโยชน์ของชาติ ผลประโยชน์ของประชาชน เป็นหลักนะครับ
กองทัพบกถือเป็นหน่วยงานหลักด้านความมั่นคง มีภารกิจที่หลากหลาย ทั้งภารกิจการใช้กำลังและภารกิจการเตรียมกำลัง วันนี้รายการ RTA TALK ดิฉันพันโทหญิงอนุสราขันนารัตน์ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับ1ใน7ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ท่านพลตรีกิดากรจันทรา สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เริ่มต้นวันนี้อยากให้ท่านเล่าถึงภารกิจของกองกำลังให้พวกเราได้รับทราบกันหน่อยค่ะ
ครับกองกำลังผาเมืองมีภารกิจในเรื่องของการ ป้องกันชายแดนเป็นหลักตามแผนป้องกันประเทศนะครับ แล้วก็แผนต่างๆนี้ก็จะปฏิบัติไปตามพันธกิจ 4 พันธกิจที่เราได้ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินการ
ค่ะ
ในพันธกิจแรกก็เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันชายแดน ภารกิจที่2ก็คือเรื่องของการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด พันธกิจที่3เกี่ยวกับเรื่องของการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าว แล้วก็ผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็สุดท้ายก็คือพันธกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงภายในครับ
ค่ะ ในส่วนของพื้นที่กองกำลังผาเมืองอะค่ะ มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวนเท่าไหร่คะ
ในส่วนของกองกำลังผาเมืองเนี่ยเราเป็นหน่วยขึ้นตรงของ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่3 ซึ่งเราได้รับมอบ
ค่ะ
เขตรับผิดชอบ โดยประมาณแล้วก็อยู่ที่933 กิโลเมตรตาม แนวชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เขต รอยต่อของอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ไล่มาตามอำเภอชายแดนจำนวน 24 อำเภอ
ค่ะ
6 จังหวัด นะครับไล่มาทางทิศตะวันออกไปจนกระทั่งสุดที่ เขตอำเภอชาติการของจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ จำนวนพื้นที่กว่า 933 กิโลเมตร ท่านได้มีการแบ่งความรับผิดชอบอย่างไรในการดูแลพื้นที่แต่ละพื้นที่คะ
ครับโดยคร่าวๆแล้วในพื้นที่หลักๆก็คือในเขตพื้นที่ที่เกี่ยวกับ รอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาเนี่ยก็จะเป็น เขตจังหวัดเชียงใหม่เราจะมอบหมายให้กับหน่วย เฉพาะกิจชยานุภาพ ซึ่งตรงนี้เป็นกำลังพลของ
ค่ะ
กองพลทหารม้าที่2กรมทหารม้าที่5ซึ่งจัดมา ขึ้นการบังคับบัญชากับกองกำลังผาเมือง ในส่วนของเขตรอยต่อตั้งแต่แถว จังหวัดเชียงรายพะเยาส่วนนี้ก็จะ รับผิดชอบโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก
ค่ะ
ซึ่งก็จัดมาจากกองพลทหารม้าที่1จากกรมทหารม้าที่3ตอนนั้นจากรอยต่อของ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากก็จะเป็นในส่วนของทหารพรานนะครับก็จะมีทั้งทหารพรานกรมทหารพรานที่31กรมทหารพรานที่32ซึ่งรับผิดชอบ
ค่ะ
พื้นที่ต่อมาจนกระทั่งสุดแถวเขตของชาติการนอกจากนั้นก็ยังมี ในส่วนของ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งเข้าไปรับผิดชอบ ในพื้นที่รอยต่อซึ่งขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการที่จะจัดวางกำลังตามคุณลักษณะของเขา แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ แนวเขต ชายแดนที่เราติดกับลำน้ำโขง
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำมาจนถึง บริเวณแก่งผาได ก็จะเป็นความรับผิดชอบในเขต พื้นน้ำนี่ก็เป็นของหน่วย เรือรักษา หน่วยเรือ รักษาความมั่นคง เขตเชียงราย ครับ
อืมค่ะ แล้วภายใต้สถานการณ์ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาภัยคุกคามท่านมีวิธีการบริหารจัดการสถานการณ์และดูแลหน่วยของท่านอย่างไรคะ
ในภัยคุกคามปัจจุบันเนี่ยมันมี เป็นภัยคุกคามที่เป็นสงครามลูกผสม
ค่ะ
ที่ เรามักจะพูดถึงกันในยุคปัจจุบัน ซึ่งที่มามันก็คือว่าเป็นหลากหลายรูปแบบภัยคุกคามทั้งในส่วนของที่เป็นเรื่องของการ บุกรุกเขตแนวชายแดนนะหรือว่าเป็นการ อาชญากรรมข้ามประเทศ หรือสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของการผิดกฎหมาย ทั่วๆไป แล้วก็เป็นช่องทางผ่านไปผ่านมาของ ประเทศที่3เข้าไปมีผลกระทบในเรื่องของแนวรอยต่อของเรากับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นเขตติดต่อกันอยู่ทุกรูปแบบที่มันมีผลกับความมั่นคงของประเทศชาติ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะต้องแบ่งให้กับ หน่วยที่ผมได้ คุยให้ฟังไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าแต่ละหน่วยจะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไปถ้าเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็น
ค่ะ
พื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของการอ้างสิทธิ์ต่างๆตรงนี้เราก็จะใช้กำลังในส่วนของทหารหลักเข้าไปวางกำลังหรือว่าไปปฏิบัติภารกิจในเขตนั้นๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ เขตชายแดนที่มีปัญหาในเรื่องของสนธิสัญญาที่ว่าห้ามเอากำลังทหารหลักเข้าไปวางเราก็จะใช้ในเรื่องของตำรวจตระเวนชายแดนหรือทหารพรานเป็นกำลังประจำถิ่นลักษณะนี้เข้าไปวาง แล้วก็ จะมีเรื่องของภัยคุกคามอื่นๆอย่างเช่นตามพันธกิจที่ผมได้นำเรียนให้ทราบแล้วว่า เรื่องยาเสพติดเรื่องของ แรงงานต่างด้าวเราก็จะกำหนดหน่วย ที่เขามีการจัดในการที่จะ ปฏิบัติต่อภารกิจ ในลักษณะนี้โดยเฉพาะเข้าไปซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราวิเคราะห์
นั้นๆ ค่ะ
พื้นที่ที่เรารับผิดชอบว่า ในพื้นที่รอยต่อตรงไหนเส้นทางตรงไหนช่องทางท่าข้ามตรงไหน ที่มันมีภัยคุกคามในลักษณะไหนเข้ามาบ่อยๆเราก็จะมีการปรับยุทธวิธีแล้วก็จัดกำลังให้สอดคล้องกับเรื่องของการที่จะสกัดกั้นปราบปรามเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นหลักครับ
แล้วในส่วนพื้นที่ของกองกำลังผาเมืองอะค่ะมีภัยคุกคามไหนที่เรียกว่าทำให้หนักใจบ้างไหมคะ
ช่วงนี้ก็คงจะเป็นไปตามกระแสหรือตามที่เราได้รับทราบกันตามสื่อหน้าสื่อต่างๆ
ค่ะ
ภัยคุกคามที่เข้าในเขตรับผิดชอบของผมที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเป็นปัญหาระดับชาติก็คือเรื่องของยาเสพติด เพราะเนื่องจากว่า เขต รับผิดชอบของผมเนี่ยเผอิญไปอยู่ บริเวณที่ใกล้กับแหล่งผลิตและช่องทางในการลำเลียงที่จะผ่านเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ การผลิต เราไม่สามารถที่จะเข้าไปปราบปรามหรือว่าไปแก้ปัญหาที่ต้นตอคือผู้ผลิตได้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำการตั้งรับอย่างเดียวในลักษณะนี้ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเขามีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงภายในเรื่องของการที่ขัดแย้งในระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนต่างๆก็ทำให้เขามีความจำเป็นที่จะต้องหาวิธีในการรักษาตัวรอดโดยการที่จะหางบประมาณต่างๆเข้ามาซึ่งงบประมาณลักษณะที่หาได้มากและดีที่สุดและไวที่สุดก็เป็นเรื่องของยาเสพติดซึ่งก็จะมีแหล่ง ผลิตยาเสพติดแหล่งพักยาเสพติดอยู่ บริเวณพื้นที่เขตรับผิดชอบของกองกำลังผาเมืองมากที่สุด
แล้วของกองกำลังผาเมืองเองเราได้มีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ยาเสพติดอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของกองกำลังผาเมืองเนี่ยเราเตรียม รับมือในเรื่องยาเสพติดโดยเราทำการบูรณาการกับหน่วยงานที่รับผิดชอบที่มีอำนาจหน้าที่ทางกฎหมาย
ค่ะ
ที่เขาได้รับมอบมาเนี่ยทำงานร่วมกันโดย ในส่วนของกำลังทหารในส่วนของ กองกำลังผาเมืองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ด่านหน้าเหมือนประตูหน้าที่เป็นช่องทางที่จะ ปล่อยหรือว่า ไม่ปล่อยให้ยาเสพติดนั้นผ่านเข้ามาในประเทศ นะตรงนี้ก็คือ ในเรื่องของ การบูรณาการแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการมาตรการในการ ควบคุม หรือมาตรการในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจสกัดกั้นต่างๆทุกวิถีทางที่จะทำให้ยาเสพติดเนี่ยไม่สามารถหลุดรอดเข้ามาในเขตของเราได้
นอกจากมาตรการ Seal Stop Safe ที่เราได้ดำเนินการอยู่เรายังมีมาตรการอะไรที่ยกระดับขึ้นไปอีกไหมคะ
ในส่วนของนอกเหนือจากมาตรการ Seal Stop Safe เนี่ยส่วนใหญ่แล้วของเราเนี่ยกำลังทหารจะรับบทบาทในเรื่องของการซีลหรือการป้องกันตามเขตชายแดนเป็นหลัก
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของการปฏิบัติการเชิงรุก โดยใช้งานของการ ด้านการข่าวเข้ามาเป็นตัวนำในการที่จะสืบเสาะหาผู้ที่ให้ความร่วมมือเพราะ อย่าลืมว่าการที่จะลักลอบเอาสิ่งผิดกฎหมายอะไรสักอย่างเข้ามาผ่านเข้ามาในประเทศผ่านแนวชายแดนผ่านเข้ามาในเขตชั้นในในชุมชนต่างๆไปจนกระทั่งถึงขึ้น เส้นทางการจราจรหลักที่ต้องได้รับความร่วมมือจากคนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
หรือว่าจากคนที่เป็นเครือญาติกันแล้วก็ข้ามไปข้ามมาในส่วนของแนว เขตชายแดนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของงานการข่าวที่จะต้องเข้าไปเสาะหาหรือว่าเข้าไปสืบสภาพพวกนี้ให้เจอแล้วก็ตัดวงจรพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ซะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีงานของที่ผมได้นำเรียนว่างานหัวข้อสุดท้ายคือเรื่องของงานรักษาความมั่นคงภายใน ซึ่งตรงนี้เรามีการจัดในลักษณะของชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน
ค่ะ
แล้วก็ชุดต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปปฏิบัติงานอยู่ตามพื้นที่หมู่บ้านชุมชนตามแนวชายแดนต่างๆหัวข้อหนึ่งในการดำเนินการภารกิจของเขาก็คือในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการ
ค่ะ
ให้รู้จัก พิษภัยของยาเสพติดให้รู้จักการป้องกัน ให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนที่จะไม่ทำให้ พวกยาเสพติดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามา มีผลกระทบความมั่นคงของชุมชนตามแนวชายแดนต่างๆ
ค่ะแบบนี้แสดงว่ากองกำลังผาเมืองได้มีโอกาสที่จะพบปะกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสานความสัมพันธ์แล้วก็หาช่องทางในเรื่องของข่าวสารด้วยไหมคะ
มีครับโดยปกติแล้วเนี่ย ในเรื่องของการสู้รบต่างๆในเรื่องของกำลังระหว่างเราประเทศไทยเรากับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยอยู่ในสภาวะปกติซึ่งไม่ได้มีการขัดแย้งไม่มีการสู้รบกันยกเว้นเขาไปสู้รบกันเองภายใน
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยเราจะมีการพบปะกันทั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการ
ค่ะ
ในเรื่องของการพบปะอย่างเป็นทางการเนี่ยเราก็จะพบปะ โดยผ่านทาง คณะกรรมการ ชายแดนไทยเมียนมาหรือที่เรียกว่า TBC
ค่ะ
นะเราก็จะมีส่วนเข้าไปพบปะในลักษณะนั้นปีหนึ่งก็4 ครั้งผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
อืม ค่ะ
คนละ2 ครั้งแล้วก็จะมีในเรื่องของการพบปะอย่างไม่เป็นทางการ ก็คือฐานปฏิบัติการที่อยู่ตรงข้ามกันหรืออยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกัน ก็มีการกำหนดจุด ในการพัฒนาสัมพันธ์กำหนดจุดในการเข้ามาพูดคุยหารือกันในเรื่องของการดูแลกันต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการที่จะสกัดกั้นสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายที่จะกระทบกับความมั่นคงก็จะช่วยกันในการที่จะ ดูแลไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของแต่ละฐานปฏิบัติการที่อยู่ตรงข้ามกัน
เรียกได้ว่ามีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดแนบแน่นอย่างสม่ำเสมอ
ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งคำถามค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับในโลกยุคปัจจุบันมีการนำ AI เข้ามาใช้ในระบบของภัยความมั่นคงที่เป็นภัยคุกคามของประเทศเรา อยากจะทราบว่าในส่วนของกองกำลังผาเมืองมีแผนหรือว่า มีการเตรียมการอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับ เทคโนโลยีในปัจจุบันปกติแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเราก็เล็งเห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงนะของการปฏิบัติการที่เราจำเป็นจะต้องมีเรื่องนี้เข้า มาเสริมในการปฏิบัติในเรื่องของ การปฏิบัติทางทหารที่เป็นการปฏิบัติพื้นฐานต่างๆซึ่งในปัจจุบันเรื่องที่พอมอง นะเห็นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการเฝ้าตรวจเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเรามี ความรับผิดชอบในเรื่องของการเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนสิ่งหนึ่งที่จะลดแล้วก็ ลดปัญหาลด จุดด้อยต่างๆแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าตรวจก็คือเรื่องของ พวกกล้องตรวจการต่างๆนะครับพวกกล้องวงจรปิดต่างๆเครื่องมือเฝ้าตรวจ ที่ใช้ในลักษณะของการแจ้งเตือนว่ามีการผ่านไปผ่านมา เพราะว่าหลังจากที่เราได้วิเคราะห์ภูมิเทศเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ วิเคราะห์พื้นที่ในการที่จะ สกัดกั้นเส้นทางต่างๆแล้วเราก็จะเอาพวกเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เข้าไปเสริม รวมทั้งที่กำลัง เป็นที่ที่รณรงค์กันอยู่ก็เรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้อุปกรณ์พิเศษต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้พยายามที่จะ ร้องขอจากหน่วยเหนือเพื่อที่จะเอาเข้าไปในการเพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานของกำลังพล ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุน ก็มากขึ้นนะครับมากขึ้นจากเดิม รวมทั้งพวกเครื่อง ตรวจการในเวลากลางคืนเพราะอย่าลืมว่าเราจะต้องดูแลเขตพื้นที่แนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ในช่วงของกลางวันทัศนวิสัยดีเราก็สามารถตรวจการได้แต่ถ้าเกิดว่ากลางคืนทัศนวิสัยไม่ดีเราก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ในการเอาเข้ามาช่วยเหลือ AI ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเรากำลังพัฒนาในเรื่องของนำมาวิเคราะห์เพิ่มเติมหลังจากที่เราได้มีข้อมูล เรื่องการข่าวเรื่อง การปฏิบัติการต่างๆของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยเพื่อที่จะเอามาประมวลผล นะครับอันนี้ก็นำมาใช้เริ่มมีการนำมาใช้แล้ว
ค่ะในมุมมอง ของท่านนะคะท่านมีมุมมองเกี่ยวกับคำว่าทหารอาชีพอย่างไรคะ
ทหารอาชีพในมุมมองของผมก็คือ เราจะต้องปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของทหารเนี่ย โดยคำนึงถึง ผลประโยชน์ของชาติ ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของกองทัพบกที่ กำหนดไว้ว่าเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างถ้าคนที่เป็นทหาร สำนึกแล้วก็มองในเรื่องต่างๆที่ผม ได้อ้างอิงจากวิสัยทัศน์ของกองทัพบกเนี่ยถ้าสามารถปฏิบัติได้แล้วก็ รวมถึงต้องเป็นพลเมืองที่ดีของชาติด้วย อันนั้นผมจะถือว่าเป็นทหารอาชีพที่มีคุณภาพ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับความรู้อย่างเต็มที่มากๆเลยในการดูแลสถานการณ์ชายแดนในฝั่งของเมียนมานะคะที่กองกำลังผาเมืองได้นำมาถ่ายทอดให้พวกเราได้รับทราบกันในวันนี้ วันนี้อย่างไรก็ตามต้องกราบขอบพระคุณท่านพลตรีกิดากรจันทราเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมานั่งพูดคุยในรายการของเราวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ